เห็นอยู่นี่เนาะพี่น้อง
ร่วม
ได้ประยุกต์เนาะค่ะ
สวยงามของ
เอา
เป็นมวย
ตูมกา
เขานี่ละบาดที่
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีพิธีตูมกานะครับที่ให้ท่านได้
ไล่นั่นไล่นี่
เซลฟี่นะครับ
มาใส่บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นมวยหน่อยเนาะค่ะมวยหน่อยมวย
สว่าง ด้วย รวมถึงการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปด้วยนะครับและก็นิทรรศ
เก็บมาจากดงจากป่าเนาะแล้วก็มาเอาเปลือกออก
ในวันนี้ด้วย
เอาใส่เอาใจในนี่ออกเนาะค่ะแล้วก็มาตากแดดให้เพิ่นแห้งเฮาก็มาวาดลวดลายเนาะค่ะแกะสลักหลายอันหลายแนวใส่
ต้นไฟตุมกา
เอามาตกแต่งได้หลากหลายเนาะค่ะ
ประกวดสิ่งประดิษฐ์จากไฟตูมกา
จากผลตูมกา จริงๆเนาะค่ะเก็บมาจาก
ประกวดธิดาตูมกานะคะ
ดงจากป่า
การแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะ
แล้วแต่
และการแสดงรำวงย้อนยุคนะคะทุกๆวันนะคะนักท่องเที่ยวสามารถ
แต่นี่เพิ่นเอามาห้อยหรือมาแขวนใส่กับมวยหน่อยหนึ่งเขามวยนี่ก็สานจากไม้ไผ่บ้านเฮาเนาะเฮ็ดเอาเปาะเอแปะอยู่เป็นตาฮักคักพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่ บางเทื่อก็สิมีเสียงเนาะพี่น้องเพิ่นมาเที่ยวงานมื้อนี้เป็นมื้อเปิดงานเนาะค่ะหนึ่งเดียวในโลก
พิธีการไปเลยนะครับ
จังหวัดยโสธรเนาะจัดอยู่ทางที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเนาะค่ะวันนี้
ขอพึ่งพอพาน
เป็นมื้อเปิดงานพี่น้อง
จอดอยู่บริเวณ
ถ้าหากว่าพี่น้องอยากเบิ่งบ่เคยเห็นแปลกใหม่เนาะค่ะว่าเป็นจังได๋งานตูมกาหนึ่งเดียวในโลกเป็นจังไดก็มาเบิ่งเนาะค่ะ
ซักซ้อมเสมือนจริงในการเข้าสู่พิธีเปิด
แล้วแต่เพิ่น ประดับประดาจังใด
ในพิธีได้เดินทางเข้าสู่บริเวณ
หรือว่าเอามาเฮ็ดแบบใดประยุกต์แบบใดเนาะค่ะ
ลำดับนั้นนะครับ ก็จะ
ภาพ
ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับทางท่านวัฒนธรรมจังหวัดทั้ง 17 จังหวัดและท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรกาฬสินธุ์อำนาจเจริญนะครับ และก็ท่านนายอำเภอทุกอำเภอนะครับ ได้ร่วมต้อนรับท่านนะครับถัดจากนั้นนะครับท่านประธานเข้าสู่บริเวณงาน นั่งอย่างที่นั่งรับรองนะครับ จะรับชมวิดีทัศน์ด้านบนเวทีนะครับ เมื่อท่านชมวิดีทัศน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่ได้เรียนเชิญ
ตกแต่ง ประดับประดา ทำจากผลตูมกาจริงๆอีหลีนะคะนี่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดลง
และก็ถัดจากนั้นนะครับจะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีประจำอย่างแท่นประธานเพื่อรับฟัง
มุมนั้นมุมนี้ไปนำกันเนาะค่ะเที่ยวไปนำกัน
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีครับ
แล้วแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดไปหลากหลาย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ประณีตอันนี้ก็คือหวดนึ่งข้าวเอามา
สัญลักษณ์
ประดับประดา
ในพิธีเปิดครับ
พี่น้อง
ค่ะ ซึ่งการแสดงสัญลักษณ์ในพิธีเปิดนะคะ
มานี่ก็คือ
ในพิธีนะคะก็จะได้
ลาย
เปิดไฟต้นตูมกา
งามพี่น้องเพิ่นเฮ็ดได้งามคัก
เป็นสัญลักษณ์ของงานเทศกาล
แกะสลักออกมา
เดียวในโลก
จากผลตูมกาเปลือกบางๆเลยนะคะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดออกมาได้สวยงามอีหลีเนาะค่ะได้สวยงามได้หลากหลายลายอีหลีโอ้ยเห็นแล้วออนซอนเด้พี่น้องอยากให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ
บริเวณงานนะครับ
แล้วก็สิเพลิดเพลินใจเพลิดเพลินตาไปนำกัน
เมื่อท่านประธานได้
หลากหลาย
เปิด
อันหลายแนวแล้วแต่เฮาสิเอามาประดับประดาแล้วแต่เฮาสิเอามาตกแต่ง
ทุกต้นก็จะสว่างไปพร้อมๆกันครับผม
แกะลายออกมาได้สวยงามค่ะพี่น้อง
และก็ถัดจากนั้น
แบบฝีมือประณีตเลยล่ะเนาะค่ะ
ก็จะอยู่ที่บริเวณด้านบนเวที
หลากหลายลาย
เจ้าหน้าที่ก็
จากผลตูมกาจริง เนาะค่ะ ทำได้หลากหลายลาย